แบบฝึกหัด 2.7 หน้า 76 นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาผลคูณ ในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เราจะแสดงวิธีหาผลคูณ โดยการเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วน แล้วนำมาคูณกันนะคะ และเปลี่ยนให้เป็นทศนิยมนะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ 0.6 คูณ 3.1 วิธีทำ 0.6 คูณ 3.1 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ 0.6 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ได้เป็น 6 ส่วน 10 3.1 เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ได้เป็น 31 ส่วน 10 ต่อไปนะคะนำตัวเศษมาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น 6 คูณ 31 ส่วนด้วย 10 คูณ 10 6 คูณ 31 นะคะ 6 คูณ 1 ได้ 6 6 คูณ 3 ได้ 18 ได้เป็น 186 10 คูณ 10 เป็น 100 ได้เป็น 186 ส่วน 100 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ก็จะได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ได้เป็น 1.86 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 1.86 ต่อไปข้อ 2 นะคะ 8.5 คูณ 0.9 วิธีทำ 8.5 คูณ 0.9 เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ดังนั้นเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็จะได้ตัวส่วนเป็น 10 นะคะ 8.5 เขียนเป็น 85 ส่วน 10 คูณด้วย 9 ส่วน 10 นำตัวเศษมาคูณกันนะคะ เป็น 85 คูณ 9 ส่วนด้วย 10 คูณ 10 85 คูณ 9 นะคะ 9 คูณ 5 ได้ 45 ใส่ 5 ทด 4 9 คูณ 8 ได้ 72 บวกอีก 4 เป็น 76 เป็น 765 ตัวส่วนนะคะ 10 คูณ 10 ได้ 100 ได้เป็น 765 ส่วน 100 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็จะได้เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ได้เป็น 5 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 7.65 ต่อไปข้อ 3 นะคะ 1.37 คูณ 0.5 วิธีทำ 1.37 คูณ 0.5 เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนนะคะ 1.37 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็จะได้ตัวส่วนเป็น 100 นะคะ ได้เป็น 137 ส่วน 100 คูณด้วย 0.5 เปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้เป็นเศษ 5 ส่วน 10 นำตัวเศษมาคูณกันนะคะ 137 คูณ 5 ส่วนด้วย 100 คูณ 10 137 คูณ 5 นะคะ 5 คูณ 7 ได้ 35 ใส่ 5 ทด 3 5 35 บวก 3 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 5 1 5 บวก 1 เป็น 6 ตัวส่วนนะคะ 100 คูณ 10 ได้เป็น 1,000 ได้เป็น 685 ส่วน 1,000 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ก็จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ ได้เป็น 0.685 ดังนั้นคำตอบนะคะก็คือ 0.685 ต่อไปข้อ 4 นะคะ 5.14 คูณ 2.6 วิธีทำ 5.14 คูณ 2.6 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ 5.14 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ได้เป็น 514 ส่วนด้วย 100 คูณด้วย 2.6 2.6 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ได้เป็น 26 ส่วน 10 เท่ากับ 514 คูณ 26 ส่วนด้วย 100 คูณ 10 514 คูณ 26 นะคะ 6 คูณ 4 ได้ 24 ใส่ 4 ทด 2 6 1 6 บวก 2 เป็น 8 6 5 30 ต่อไปเปลี่ยนตัวคูณนะคะ 2 คูณ 4 ได้ 8 2 คูณ 1 ได้ 2 2 คูณ 5 ได้ 10 นำมาบวกกันนะคะ 4 บวก 0 ได้ 4 8 บวก 8 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 1 บวก 0 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 0 เป็น 3 1 ไม่มีตัวบวกนะคะ นำมาเขียนนะคะ ได้เป็น 13,364 ตัวส่วนนะคะ 100 คูณ 10 ได้เป็น 1,000 ได้เป็น 13,364 ส่วน 1,000 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ ก็จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง นับจากข้างหลังมา 3 ตัวนะคะ แล้วเติมจุดนะคะ ได้เป็น 13.364 ได้เป็น 13.364 คำตอบนะคะ 13.364 ต่อไปข้อ 5 นะคะ 0.62 คูณ 0.7 วิธีทำ 0.62 คูณ 0.7 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ 0.62 เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ได้เป็น 62 ส่วน 100 คูณด้วย 0.7 เปลี่ยนเป็นทศนิยมได้เป็นเศษ 7 ส่วน 10 เท่ากับ 62 คูณ 7 ส่วนด้วย 100 คูณ 10 7 คูณ 2 ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 7 คูณ 6 ได้ 42 บวกอีก 1 เป็น 43 ตัวส่วน 100 คูณ 10 ได้ 1,000 ได้เป็น 434 ส่วน 1,000 เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็จะได้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง ได้เป็น 0.434 คำตอบนะคะก็คือ 0.434 ต่อไปข้อ 6 นะคะ 1.5 คูณ 0.04 วิธีทำ 1.5 คูณ 0.04 เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ 1.5 ก็จะเท่ากับ 15 ส่วน 10 คูณด้วย 0.04 เปลี่ยนให้เป็นเศษส่วนได้เป็น 4 ส่วน 100 เท่ากับ 15 คูณ 4 ส่วนด้วย 10 คูณ 100 15 คูณ 4 ได้ 60 10 คูณ 100 ได้ 1,000 ได้เป็น 60 ส่วน 1,000 ตัวส่วนเป็น 1,000 นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมก็จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง นับไป 3 ตัวนะคะ แล้วเติมจุด 1 2 เติม 0 1 ตัวและเติมจุดนะคะ ได้เป็น 0.060 หรือเท่ากับ 0.06 นะคะ เลข 0 ที่อยู่ข้างหลังไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ ได้คำตอบเป็น 0.06